ผมก็มายืนส่งนักกีฬานะฮะก็ด้วยความเป็นห่วงก็พอรถเคลื่อนก็มีการขว้างปา มีทั้งหินทั้งขวดทั้งกระป๋องเบียร์แล้วก็เห็นมีเก้าอี้ด้วยนะครับนี่เป็นครั้งที่2ละที่เรามาชลบุรีแล้วก็ มีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นนะฮะสิ่งที่เราจะยื่นเนี่ยเราไม่ได้ยื่นเพื่อเป็นการขัดแย้งระหว่างเรากับทีมชลบุรีแต่ว่าเราต้องการให้การจัดการแข่งขันเนี่ย control ให้ได้นะครับ control แฟนบอลให้ได้ไม่งั้นเนี่ยต่อไปทีมไหนมาก็เจอแต่อย่างนี้นะครับ